เดี๋ยวรอก่อน เริ่มแล้วสวัสดีครับวันนี้เรามาเล่น Minecraft กันใน map Maze Runner นี่จะเป็น map แรกที่ผมเล่น
ไอ้ด้วย
ซึ่งมีตัวประหลาดอยู่2ตัวเฮ้ยไปหาข้าวกินไปหาข้าว
อ้าวไอ้สัตว์
เฮ้ยหัวกระโดดด้วยด้วย
กิน อะไร
ด้วยหัวกระโดดหัวกระโดดเร็ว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 
มันมีอยู่แล้ว ไปหาข้าวกินกันเถอะเข้าไปที่ฟาร์ม มากินแตงโมแตงเมแตงเม โอ้ยชอบเผลอ
เฮ้ยรอด้วยสิเพื่อน
ไอ้เพื่อน
มาเลย
แรงเมย์
โอ้ยเจอ เฮ้ยเอาไปหมดนะ กูตายใช่สีแดงหรือเปล่าใช่เย่ เฮ้ยไอ้ต้นเอ็งคนอันนั้นไปให้หมดเลยเอ็งก็ปลูกให้หมดนะเมล็ด
เจมันพูดด้วยอ่ะ
มันเป็นสีน้ำตาลในเจนปลูกด้วย ใน
นี่จะโดนไฟอ่ะ เยี่ยม สวัสดีครับ ไฟเดอร์ตีผม
ไปมาแล้วพระเอกกลับมาแล้วสวัสดีครับผมกลับมาแล้ว เดี๋ยว นี่หาย เดี๋ยวขอไปทำอุปกรณ์สลับกันทำฟาร์มก่อนนะ เดี๋ยว
เชิญเลย
ไม่สิทำขวานก่อนดีกว่าเอาไว้ตัดไม้
เชิญเลย
ช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมเดี๋ยวเราไม่มีต้นไม้อยู่ มันไม่เหมือนในหนัง Maze Runner ทุกอย่างในหนัง Maze Runner มันจะมีของให้ทุกๆคืน พอถึงวันเช้าใหม่มันจะมีของมาให้แต่นี้ไม่มีให้
เดี๋ยวของมันให้ได้ไงวะ
มันเป็นแบบเหมือนกับ Ender Chest อะเหมือนกับ Ender Chest ที่จริงในเซิร์ฟเวอร์ก็มีนะมันดังมากเลยอันเนี้ย ต้องเล่นแบบ ID แท้ โคตรดังเลยอะ หนังอันเนี้ยมันดังมากเลยนะแต่เป็นหนังสยองขวัญ แสนจะน่ากลัว
เขาไม่เห็นผีเลย
ผีมันที่จริงมันไม่ใช่ผีหรอกมันคือสัตว์ประหลาดที่เหมือนกับแมงมุม แต่มันคือสัตว์ประหลาด
แล้วตัวนั้นมันเป็นสัตว์ประหลาด
ที่ ฆ่าคน
เฮ้ย
มันเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์อะ
ไม่มาดูวันนี้เหรอ
ต้องมาฆ่าคนได้ปะ
ได้ สามารถฉีดยาได้ด้วย
พี่ละเล่อะไรเหรอ
ฉีดยา
ฉีดยาทำให้คนพวกติดพิษหรืออะไรอะ คงจะเป็นแมงมุมแทนละมั้ง
พี่นุ้ยพี่นาเล่อันนี้ดาวแสง
โอ้ยแลก
ขอก่อน
กินใจด้วย
ยังไม่ได้ส่งเลย
ง่า ออยบอนนี่อีกแหละ เดี๋ยวเขาคนแตงโมอีกอันนึงก่อน เฮ้ย ฟักทอง
เอาไอ้เจนอยู่นั่นแหละ
ฟักทอง ฟักทองส่องแสง
แต่ก็รู้เออ
มันก็ไม่ต้องเข้ามาเล่นแล้วเดี๋ยวก็จบ
อืม
จะจบแล้ว เดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่ภาค2
เฮ้ยอย่าพึ่งเล่นกันไปสักพักนึงก่อนร้อยครูสอน
นอนกันก่อน นอนให้เช้าก่อน
วันนี้ผมเรียนที่โรงเรียนนะครับพอเผลอผมเอาลักเอาโทรศัพท์ไปแล้วครับล้อเล่นครับ
เขาจะได้ยินแล้วมึงอยู่ห่างเกิน
น้อย
แต่มันจะได้ยินเสียงปูไทยแน่นอน <laughs> กูกำลังแกะอยู่
ปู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 ไทย
กัดแม่งเลย เดี๋ยว
นะบ้าน
ผมบอกไว้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ป.6
ผมอยู่ป.5 ครับ
ผมไม่ได้อยู่พวกม.ไม่ใช่ตอนอยู่ม.5 ป.5
เฮ้ยเขาลืมปิดประตู
ไม่เป็นไร จบคลิปเลยแล้วกัน
ยัง จบคลิปก่อน
แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วมีจบเรื่องปูไทยกูแล้วก่อนครับ